สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในครั้งนี้จะมาอธิบาย แต่ละประโยคเวลาเราอยู่โรงพยาบาลที่เกาหลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ 5 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็นประโยคที่ว่า มีเสมหะค่ะ 가래가 나가 ขออภัยนะคะ 가래가 나와요นะคะ ก็ประโยคนี้จะใช้เวลาพูดกับคุณหมอค่ะว่าเรามีเสมหะนะคะ คำว่าเสมหะในภาษาเกาหลีก็คือคาเรนั่นเองค่ะ นาวาโยก็คือออกมานะคะ เสมหะมันออกมา จะใช้ คำว่านาวาโยนะคะ อาจจะใช้คำว่าคาเรกะอิโซโยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นมีเสมหะ แต่อันนี้ก็คือเสมหะมันออกมาตลอดอะค่ะ เราก็ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นคันค่ะ 가려워요 อันนี้ก็เป็น คำที่ใช้เฉพาะนะคะ ก็ 가려워요 แปลว่าคันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เวลาเรามีผื่นบนผิวเราบนหน้าเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปบอกคุณหมอว่า ตรงเนี้ยมันคันค่ะ แล้วก็บอกด้วยค่ะว่า 가려워요 อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่าโดนผึ้งต่อยค่ะ 벌에 쏘였어요. 벌에 쏘였어요. 벌 ก็คือผึ้งนะคะ 쏘였어요 ก็คือโดนต่อยนั่นเองนะคะ อันนี้จะใช้คู่กับ น้องผึ้งอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เวลาเราโดนผึ้งต่อยเราก็ต้องไปหาหมอ ถ้ามันหนักมากเราก็ต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้วก็พูดได้ค่ะ ขออภัยนะคะ แล้วก็พูดได้ว่า 벌에 쏘였어요 นะคะ ข้างล่างก็คือ ปวดเอวมากค่ะ 허리가 너무 아파요. 허리 ก็คือเอวนะคะ 너무 ก็คือมาก 아파요 ก็คือปวดค่ะ อันนี้ก็ บอกคุณหมอว่าเราปวดเอวอะค่ะ บอกอาการว่าเราปวดตรงไหน ก็คือเราปวดตรงเอวนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราออกกำลังกายเยอะเกินไป ออกกำลังกายโดยหักโหม หรือว่าเรามีการทำงานหักโหมแบบโหต้องใช้เอวเยอะมากอะค่ะ อย่างเช่นถือของหนักบ่อยๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะทำให้ มันก็อาจจะทำให้เอวเราสูญเสียไปนะคะ แบบทำให้ปวดนะคะ ต่อมาค่ะก็คือข้อเท้าเคล็ดค่ะ 발목이 삐었어요. 발목 ก็คือข้อเท้านะคะ 삐었 ขออภัยค่ะ 삐었어요 삐었어요 ก็คือเคล็ดนะคะ ขออภัยในเด็กที่เราเขียนไปนะคะ มัน ดูไม่ออกเลย <laughs> น่าจะเมานะคะ ก็ 발목이 삐었어요 เวลาเรา เดินไม่ถูกที่อะค่ะ แบบ เราก้าวเท้าผิด มันก็จะทำให้ข้อเท้าเราพลิก แล้วมันก็จะเคล็ดใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำนี้ค่ะ 발목이 삐었어요 นะคะ อันนี้เราจะใช้บ่อยเพราะว่ามีคน ข้อเท้าพลิกบ่อยเนาะเราก็ใช้ได้นะคะ ข้างล่างค่ะ คือลื่นล้มค่ะ 미끄러졌어요 미끄러졌어요 ตัวนี้ก็ลื่นค่ะ แต่ คำว่า 미끄럽다 แปลว่าลื่นนะคะ แบบลื่นๆนะคะ อย่างเช่น น้ำยาล้างจานมันลื่นอะไรอย่างนี้ มันก็ คำว่าลื่นนะคะ แต่พอมีคำว่า 졌어요 มารวมกันก็คือเราเป็นคนโดนลื่นค่ะ เราลื่นล้มนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาเราลื่นล้ม เราก็บอกกับเขาค่ะว่าเหตุผลที่เราเจ็บเนี่ยก็เพราะว่าเราไปลื่นล้มมาอย่างนี้นะคะ ประโยคต่อไปค่ะเป็นบาดเจ็บระหว่างออกกำลังกายค่ะ 운동하다 다쳤어요. 운동 ก็คือออกกำลังกายนะคะ 하다 ก็คือระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ย 다쳤어요 다쳤어요 แปลว่า บาดเจ็บนะคะ อันนี้ก็ บอกเขาว่าเราบาดเจ็บระหว่างทำอะไร เหตุผลที่บาดเจ็บแล้ว ขออภัยนะคะ เหตุผลที่เราบาดเจ็บก็คือเราไปออกกำลังกายมา ก็คือเราออกกำลังกายเยอะเกินไป หรือว่าออกกำลังกายหักโหมแรงเกินไป มันจะทำให้เราบาดเจ็บนะคะ ก็เราบอกสาเหตุกับคุณหมอได้เลยค่ะว่า 운동하다 다쳤어요 อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ คอเคล็ดค่ะ 목이 뻣뻣해요 목이 뻣뻣해요 목 ก็คือคอนะคะ 뻣뻣해요 ก็คือเคล็ดค่ะ อันนี้จะมีความรู้สึกว่าคอเราเคล็ดอะค่ะ แบบ ขยับเป็นซ้ายขวา มัน รู้สึกแบบ แข็งอยู่อะค่ะ เหมือน คอเรากำลังแข็งอยู่แล้วเราก็ต้องขยับซ้ายขวาแล้วมันเจ็บอะค่ะ มันดูแข็งแล้วมันก็อึดอัดคอเราอะค่ะ แล้วก็จะใช้คำว่า 뻣뻣해요 นะคะ ต่อไปค่ะก็คือตาแดงค่ะ 눈이 충혈됐어요. 눈 ก็คือตานะคะ 충혈됐어요. 충혈 ก็คือ เหมือนเราเวลาทำงานเยอะค่ะ ทำงานที่ที่ต้องใช้ไฟเยอะๆ แล้วก็จะทำให้เส้นเลือดในตาเรามา จะทำให้เส้นเลือดในตาเรา ออกมา ก็จะทำให้ตาเราแดงใช่ไหมคะ เราจะ พูดปรากฏการณ์เหรอคะ ต้องเรียกว่าอะไร เราจะพูดปรากฏการณ์นั้นว่า 충혈됐어요 นะคะ 충혈되다 ก็คือทำให้เลือดเราไป จมอยู่กับที่ตาเรานะคะ ข้างล่างค่ะ ตาแห้งค่ะ 눈이 건조해요 눈이 건조해요 눈 ก็คือตานะคะ 건조해요 ก็คือแห้งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เวลาเราลืมตาเยอะเกินไป หรือว่าเราไม่ค่อยรักษาตาดีๆ เราตากแอร์เยอะเกินไป เราจะทำให้ตาเราแห้งใช่ไหมคะ เราก็ใช้คำนี้เลยค่ะ 눈이 건조해요 อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือ คันตาค่ะ 눈이 가려워요 눈 ก็คือตานะคะ 가려워요 ก็คือคันค่ะ รวมกันได้เป็น 눈이 가려워요 อันนี้ก็เราอาจจะขยี้ตาบ่อย ก็เพราะว่า เราคันตาใช่ไหมคะ เราก็บอกคุณหมอได้ค่ะว่า 눈이 가려워요 ตาหนูคันตามากค่ะ ผมคันตามากค่ะ อย่างนี้ได้นะคะ ข้างล่างค่ะ แสบตาค่ะ 눈이 따끔거려요 눈 ก็คือตานะคะ 따끔거려요 ก็จะมีความรู้สึกว่า เหมือนเอาเข็มมาทิ่มทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะ อันนี้คือแปลไว้เป็นแสบนะคะ มันก็มีความรู้สึกที่แสบแบบ ถ้า เราแสบตามันจะมีความรู้สึกว่าแสบ <laughs> อย่างนี้ค่ะ แต่ตักกึมกอเรโยจะมีความรู้สึกว่าแสบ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  อย่างนี้ค่ะ เข้าใจไหมคะ <laughs> อาการแสบมันจะออกมาแบบ เป็นเข็มอะค่ะ ก็จะใช้คำว่าตักกึมกอเรโยนะคะ ประโยคต่อไปก็คือ 이 뽑으러 왔어요 มาถอนฟันค่ะ 이 ก็คือฟันนะคะ 뽑으러 ปุ๊บมาจากคำว่าปุ๊บตะแปลว่าถอนนะคะ เอาออกอย่างนี้นะคะ 왔어요 ก็คือมาค่ะ เรามาถอนฟันนะคะ อันนี้ก็เวลาคุยกับคุณหมอค่ะ เหตุผลที่เรามาหาหมอฟันเนี่ยก็เพราะว่าเรามาหา เพราะเรามาถอนฟันนะคะ ก็พูดเหตุผลได้เลยค่ะ บอกกับคุณหมอได้เลยว่า 이 뽑으러 왔어요 มาถอนฟันค่ะ ก็คือถอนให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็คือมีฟันผุค่ะ 충치가 있어요 ฟันผุในภาษาเกาหลีก็คือ 충치 นะคะ 가 있어요 มีฟันผุนะ อันนี้คุณหมอจะพูดกับเรานะคะ หรือว่าเรารู้แล้ว แล้วเราไปหาคุณหมอ แล้วเราก็คุยกับคุณหมอว่า เนี่ยเรามีฟันผุนะ อย่างนี้นะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ก็คือ อ้าปากกว้างๆให้หน่อยค่ะ 입을 크게 벌려보세요. 입 ก็คือปากนะคะ 크게 ก็คือกว้างๆ ใหญ่ๆ 벌려보세요 ก็คืออ้าให้หน่อย อย่างนี้นะคะ อันนี้ หมอฟันใช้บ่อยกับคนที่มาอุดฟันนะคะ แบบ อ้าปากกว้างๆหน่อยค่ะ อันนี้ก็ในภาษาเกาหลีก็คือ 입 크게 벌려보세요. 입 벌려주세요. 입 크게 벌려주세요. อย่างนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า 입 แล้วก็ 크게 แล้วก็ 벌리다 อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะได้ยินบ่อยมากแบบหมอฟันชอบพูดมากๆค่ะ ชอบบอกว่าอ้าปากกว้างๆให้หน่อยค่ะ อย่างนี้ ในภาษาเกาหลีก็คือ 입을 크게 벌려보세요. 입 크게 벌려주세요. 입 좀만 더 벌려주세요. อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างก็คือซ้ำนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะเมานะคะ ก็มีฟันผุค่ะ นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ถ้าใครอยากฟังแต่การออกเสียงของแต่ละประโยคก็สามารถจิ้มลิงก์บนมุมขวาบนได้เลยนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็เปิดกริ่ง และฝากกดติดตามเพจภาษาเกาหลีทีวี และใน IG ไทยโคเรียนทีวีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ